สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนัทเช่นเคยนะครับวันนี้นัทมีรถมานำเสนอนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับเป็น Suzuki Carry ฟรูดทรัค นะครับคันนี้ปี 2022 นะครับกับเลขไมล์ 14,000 กิโลเมตรนะครับ ได้พร้อมตู้อย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับคุ้มมากนะครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับขายเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ตู้นะครับ ระบบไฟนะครับใช้ได้ทั้งไฟแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไฟบ้านนะครับแล้วก็ด้านบนนะมีตัวเก็บ ช่องเก็บของนะครับด้านข้างด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซื้อไปนะครับสร้างรายได้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผ่อน 5,000 ตลอดสัญญานะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับ ภายในก็กว้างขวางนะครับเบาะหนังนะครับนั่งสบายนะครับแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 14,000 นะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัทขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับนัทได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ